วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ร้านมีรองเท้าเข้าใหม่นะครับ มาดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างบอกเลยว่ารองเท้าที่เข้ามาใหม่นะครับน่าใส่มากเพราะว่าสามารถใส่เที่ยวใส่ทำงานได้เลยนะครับใส่วิ่งก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาแนะนำรองเท้าเข้าใหม่เรามาดูกันว่าคู่นี้จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ เรามาดูรองเท้าคู่นี้กันครับนี่เข้ามาใหม่นะครับคู่นี้นะครับดำล้วน นี่ครับ คู่นี้สีสวยมากนะครับดำล้วนสำหรับใครที่ชอบรองเท้าสีดำล้วนนะครับคู่นี้เหมาะเลยข้อดีของสีดำล้วนคือ ดูแลง่ายครับมันเป็นสีดำล้วนแล้วเวลาใครที่ชอบใส่ลุยๆเปื้อนๆนะครับคู่นี้ไม่ต้องซักบ่อยนะครับเรามาดู detail ของรองเท้ากันนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับมีวัสดุที่เป็นส่วนผสมของวัสดุรีไซเคิลนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้หล่อมากนะครับใส่แล้วหล่อมากแล้วก็ยังรักโลกรุ่นนี้นะครับมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายนะครับตัวรองเท้านะครับพื้นชั้นกลางนะครับเป็นโฟมพิเศษนะครับมีความนุ่มนะครับจะ support เวลาเราสวมใส่นะครับ ตัวรองเท้านะครับ หน้าผ้า upper นะครับผ้าเป็นผ้าตะข่ายนะครับทำให้ระบายอากาศได้ดีเวลาสวมใส่จะทำให้เราไม่รู้สึกชื้นนะครับ แล้วก็เวลาใส่ออกกำลังกายหรือใส่วิ่งนะครับจะใส่สบายมากสวยแล้วก็ดุดันมาก ที่สำคัญนะครับใส่ทำงานใส่วิ่ง ครบจบในคู่เดียวนะครับใส่สบายมากครับถ้าลูกค้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษหรืออยากดูรองเท้าประเภทไหนเสื้อผ้าหรือหมวกพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะครับอยากเจาะรายละเอียดคู่ไหนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ saleoutletbyboom นะครับ